สวัสดีครับน้องๆ ง่ามดิบๆเลย ไม่ได้แต่งอะไร ไม่ได้ขัด สังเกตง่ามยังไม่เท่ากันเลยนะครับ สองข้าง ติดยางพันธรรมดาแล้วยิงไปชมกันครับ
คือง่ามธรรมชาตินะครับ โดยที่ไม่ตัดแต่งอะไรเลย ตัดมายังไงมัดยางแบบนั้นเลยนะครับ ที่ระยะ สิบ เมตรครับ ห้า เมตรนะครับ ที่ศูนย์เมตรครับ หกเซนนะครับ โอเค มาชมการสิบนัด จะได้สักเท่าไหร่นะครับ ยังไม่เข้ามือง่ามเพิ่งเสร็จทดสอบ สิบเต็มสิบครับ